หากคุณกำลังมองหาหูฟังที่ไม่เพียงแต่มีเสียงดี แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายวันนี้เรามีข่าวดีมาให้ Baseus เพิ่งเปิดตัวหูฟัง True Wireless Stereo TWS รุ่นใหม่ สอง รุ่นที่ไม่เพียงแต่มีราคาย่อมเยา แต่ยังมาพร้อมคุณสมบัติที่น่าตื่นเต้นอีกด้วย ซึ่งรุ่นที่เราจะพูดถึงคือ Baseus Bass บี พี หนึ่ง Pro Baseus Bass บี พี หนึ่ง NC และ Baseus Bass BC หนึ่ง ที่มีราคาเริ่มต้นเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่ที่น่าสนใจคือทำไมหูฟังเหล่านี้ถึงถูกเรียกว่า หูฟังที่เปลี่ยนแปลงการฟังเพลงของคุณ มาดูรายละเอียดกันเลย Baseus Bass บี พี หนึ่ง NC หูฟัง In-Ear ที่มาพร้อม ANC ลดเสียงรบกวน หูฟังรุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสงบในการฟังเพลงหรือพูดคุย โดยมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ฟีเจอร์ Active Noise Cancellation ANC ที่สามารถลดเสียงรบกวนได้ถึง สี่สิบสาม dB ช่วยให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับเสียงที่ชัดเจน โดยไม่ต้องกังวลกับเสียงรบกวนรอบข้าง เทคโนโลยี สี่ Environmental Noise Cancellation ช่วยให้การสนทนาของคุณชัดเจนยิ่งขึ้นแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวน แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานจับจ่ายได้ถึง สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง โดยไม่เปิด ANC มี สาม ตัวเลือกสีให้เลือก น้ำเงิน ขาวและดำ ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท Baseus Bass บี ซี หนึ่ง หูฟัง Open-Ear สำหรับผู้ที่รักความสะดวกและปลอดภัย หูฟังรุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟังเพลงพร้อมติดตามเสียงรอบข้าง โดยมีคุณสมบัติดังนี้ ดีไซน์ Open-Ear ที่ช่วยให้คุณสามารถฟังเสียงรอบข้างได้รักษาความปลอดภัยในการใช้งาน ฟีเจอร์ Ambient Sound ที่ช่วยให้คุณสามารถฟังเสียงรอบข้างได้ชัดเจน โดยไม่ต้องถอดหูฟัง เทคโนโลยี A I Clear Call ช่วยให้การสนทนาของคุณชัดเจนยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ใช้งานได้ถึง สามสิบแปด ชั่วโมง มี สาม ตัวเลือกสี ชมพู ขาวและดำ ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ที่นี่คือจุดที่น่าพิสูจน์ หลายคนอาจจะคิดว่าหูฟังราคาถูกอาจจะไม่มีคุณภาพ แต่ Baseus พิสูจน์ให้เห็นว่าหูฟังราคาย่อมเยาก็สามารถมีคุณภาพและคุณสมบัติที่น่าประทับใจได้คุณเห็นด้วยไหม สำหรับผู้ที่สนใจสามารถซื้อสินค้าได้ที่ LAZADA Shopee และ TikTok Shop ของ Baseus เลย อย่าพลาดโอกาสในการเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การฟังเพลงของคุณกับ Baseus Bass บี พี หนึ่ง NC และ Baseus Bass BC หนึ่ง ช่องทางติดตามข้อมูลเพิ่มเติม Facebook Baseus Thailand Instagram Baseus Thailand Official YouTube Baseus Thailand X Baseus Thailand TikTok Baseus Thailand Baseus ที เอช Baseus Bass บี พี หนึ่ง NC Baseus Bass บี ซี หนึ่ง Baseus หูฟังคุณภาพ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด